ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานเปิดหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพเรือรุ่นที่ สิบแปด พลเรือเอก สมประสงค์ นิลสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานเปิดการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพเรือรุ่นที่ สิบแปด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องเจ้าพระยา หอประชุมกองทัพเรือเขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานครภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด กองทัพเรือเปิดการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพเรือ มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพเรือกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ภายนอกกองทัพเรือ ให้เกิดประโยชน์ในการสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มมวลชน เพื่อสนับสนุนภารกิจของกองทัพเรือ พร้อมเพิ่มความรับรู้ข้อมูลภาคประชาชนเกี่ยวกับความสำคัญทางทะเล โดยเป็นการอบรมหลักสูตรร่วมระหว่างข้าราชการและพลเรือน ซึ่งจะเปิดให้ข้าราชการพลเรือนและผู้บริหารองค์กรภาคเอกชนเข้าร่วมอบรมหลักสูตรกับนายทหารสัญญาบัตรของกองทัพเรือและเหล่าทัพอื่นที่ชั้นยศไม่ต่ำกว่านาวาเอกหรือเทียบเท่า สำหรับผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพเรือรุ่นที่ สิบแปด นี้มีจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นข้าราชการกองทัพเรือ ยี่สิบ นาย ข้าราชการจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สอง นาย ข้าราชการพลเรือนและพนักงานรัฐวิสาหกิจระดับ แปด ขึ้นไปจำนวน สอง คน และบุคลากรจากภาคเอกชนระดับผู้บริหารและเจ้าของกิจการจำนวน เจ็ดสิบสาม คน ทางนี้การจัดอบรมจะมีการบรรยายให้ความรู้โดยผู้ทรงคุณวุฒิจากส่วนราชการและสถาบันต่างๆ รวมทั้งจัดให้มีการสัมมนาอภิปรายเพื่อแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและประสบการณ์ ตลอดจนการจัดกิจกรรมศึกษาดูงานในพื้นที่ของกองทัพเรือ โดยจะใช้ระยะเวลาในการอบรมทั้งสิ้น ห้า สัปดาห์ สัปดาห์ละ สอง วัน ในวันพฤหัสบดีและวันศุกร์รวม สิบหก วัน ภายใต้มาตรการระยะห่างป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และจะมีมาตรการการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แบบ เอ ที เค ในทุกสัปดาห์ที่เข้ารับการอบรม ทางนี้พลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือได้ผ่านการอบรมหลักสูตรหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพเรือในรุ่นที่ห้า เมื่อขออภัยครับ <coughs> ทางนี้พลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือได้ผ่านการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพเรือในรุ่นที่ห้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อีกด้วย News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน